ทีมงานหงส์หยกแปดริ้ว
สวัสดีครับอดัมตีสิบครับ วันนี้ไปชมกล้วยด่างก๊อปต้นละล้านกันครับ ก่อนจะพบพระเอกนางเอกของเราในคลิปนี้ อดัมมีข่าวมาฝากหนึ่งเรื่องครับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน วันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ มีการประมูลกล้วยด่างเวลา 9 โมงเช้า ณ อวตารฟาร์ม นำรายได้ส่วนหนึ่ง มอบให้น้องๆ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและพิการซ้ำซ้อนลพบุรี ติดตามไลฟ์ประมูลได้ในเฟซก๊อปอวตารน้องโมและอดัมตีสิบ
ขอให้พวกพี่มีความสุข โอกาสหน้าหนูอยากให้พวกพี่มา ที่โรงเรียนนี้
ตอนนี้อดัมก็อยู่กับพระเอกของเราแล้วนะครับ คุณก๊อปอวตารครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส่วนนางเอกของเราก็อยู่หลังอดัมนั่นเองครับ คือนราทรัพย์ครับ เธอมีความงดงามระดับราคา1.5 ล้านครับ เดี๋ยวเรามา สอบถามคุณก๊อฟดีกว่าครับ
ครับผม
นางเอกของเราวันนี้นราทรัพย์นี่เป็นมายังไงครับเนี่ยคุณก๊อฟ
นราทรัพย์เนี่ยมีที่มาที่ไปก็คือ ผมตามหาลายแบบเนี้ยมาค่อนข้างนานพอสมควรในการตามหาไม้ลายแบบนี้
ครับผม
แล้วก็มีคนเปิดประมูลเสนอราคา
ครับ
ก็คือพี่ลีลวัฒน์หมากไม้ แกอยู่ที่นราธิวาส
ครับ ครับผม
ก็ เสนอราคากันอยู่พักใหญ่ครับ แล้วผมเองก็อยากได้ลายเนี้ย ซึ่งรู้มาแล้วว่าแกตั้งราคาคร่าวๆอยู่ประมาณ 750,000
ณ ตอนนั้น
ใช่แล้วก็มีคนเสนอราคามาที่
ครับ
480,000
อ๋อ
แล้วสไตล์ผมเนี่ย ไม่ค่อยไล่ราคาทีละหมื่นสองหมื่น
<laughs>
คือแบบถ้าอยากได้ทุบเลย
ทุบเลย
ผมก็เลยว่าเฮ้ยเดาใจว่าถ้าแกอยากได้ 750,000เนี่ย ผมทุบเลย 700,000ม้วนเดียวจบ
ครับ
ก็คือใส่ 700,000เลยครับ ก็คือใส่ 700,000เลยครับ จบ ก็คือใส่ 700,000เลยครับ
เลย
จบเลย แล้วก็มีดราม่าตามมาว่า
กันในทราบมาว่า มี ท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักนับถือคือป๋าตุ
ครับ
เดินมาถึงนี่ 2-3 รอบเพื่อจะเอาเงิน1 ล้านบาทมาแลกกับนางเอกของเราใช่หรือไม่
ครับ ใช่ครับ
ป๋าตุมาจริง
ปาตุมา2รอบครับ
ครับ
จริงๆผมเองเนี่ยเอาตรงๆผมเป็นคนสังคมแคบ
ครับ
ไม่ได้รู้จักปาตุ
ครับผม
เบอร์แปลกๆโทรมาแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับ ผมสนใจกล้วยแดงอินโดอะไรเงี้ย
ครับผม
คุยไปคุยมาก็แนะนำตัวผมชื่อตุ๊นะอะไรเงี้ยผม เล่นนกกรงหัวจุกด้วยกันมาก่อนเงี้ยซึ่งผมเองก็ทำนกกรงหัวจุกมาก่อนเงี้ย
ครับ ครับผม
ก็เลยบอกว่าผมไม่รู้ด้วยแกคือใครป๋าตุ๊คือใครผมไม่รู้จักผมก็เลยว่า
อ่า ครับ
ด้วยความที่เราแนะนำลูกค้าทุกคนเหมือนกันบอกว่า ป๋ามาบ้านผมไหม
ครับ
มาดูป๋าอยากรู้อะไรป๋ามาเลยผมสอนฟรีไม่ซื้อก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
แกก็เลย
อืม
ใจร้อนมากวัยรุ่น อีกวันหนึ่งแกมาเลยครับมาเลยมากลางเที่ยงอะไรเงี้ย
<laughs> ครับผม
แกก็มาดูผมรู้ว่าแกชอบแกเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอยู่
มาชมนางเอกของเราเนี่ย
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอะผมยังไม่รู้เลยว่าแกจะได้หรืออยากได้หรือเปล่าแต่แกแบบ
ครับ
เดินเข้าเดินออกใจผมอะผมก็ว่าเฮ้ยแกชอบแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ผมก็เลยเปรยๆไปว่า ถ้ามีใครให้สัก1.5 ล้านผมขายนะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่แกก็เงียบไปอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วแกก็มาอีก
ครับผมครั้งแรกคือไม่คุยอะไรต่อแล้ว
ใช่
คือประมาณว่าล้านห้ากลับก่อนดีกว่าตั้งหลัก
ใช่ตั้งหลัก
ครับ
แล้วแกก็กลับมาอีก
มาอีกครั้งหนึ่งครับผม
คือวันที่แกมาเนี่ยไม้มันเพิ่งจะนอนโผล่ครับ
ยังไม่งามเท่านี้
มันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็คือแบบ
ครับ
ต้นยังประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็หน่อยังไม่ได้โผล่ก็แบบ ผมก็บอกว่าป๋าผมซื้อมา700,000
ครับ
ที่ผมซื้อเพราะอะไรรู้เปล่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเพราะผมเห็นว่าไม้แบบนี้มันมีน้อยผมก็เลยซื้อ
ครับผม
แกก็ฟังอะไรประมาณเนี้ยแกก็บอกว่า
อืม
ป๋าก็ซื้อหลายต้นแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ผมรู้ว่าแกน่าจะชอบต้นนี้
ครับ คือป๋าตู้นี่เป็นนักสะสมเลย
ครับ
เลี้ยงสัตว์ก็เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็คราวนี้มาเรื่องของกล้วยด่างก็มีสะสมอยู่ในบ้านมากมายแล้วอยากได้นางเอกของเราเนี่ยไปประดับบ้าน
ครับ
แล้วครั้งที่สองมานี่เสนอที่เท่าไหร่กันครับ
ถามว่าเสนอไหม เท่าที่รู้นิสัยแกเป็นคนปากหนักเกรงใจคนไม่ต่อ
อ๋อ อ๋อที่เกรงใจครับผม
ใช่แกเป็นคนไม่ต่อราคาและไอ้ผมเองเนี่ย ใจมันตั้งไว้1.5 ล้านแล้วถามว่า คือเอาตรงๆเลยภาระผมเยอะ คือเอาตรงๆเลยภาระผมเยอะ คือเอาตรงๆเลยภาระผมเยอะ
<laughs>
ได้1.5 ล้านนั่นแหละครับ
ครับผม
ก็เลยแบบก็บอกว่า ผมอยากได้1.5 ล้านนะอะไรประมาณนี้แกก็ไม่ต่ออีกอ่ะ
อ่า
จนวันหนึ่งที่ผมตั้งใจเฮ้ยมาสองรอบปากก็ไม่ซื้อสักทีไว้ผมก็เลยว่าอ่ะผมตั้งใจแล้ว ผมปฏิญาณกับทุกคนว่าผมก็บอกเลยผมจะไม่ขายแล้วนะตัวเนี้ย
ครับ
ต่อให้ใครมาให้2 ล้านก็ไม่ขายละ
ครับ
ผมเลยเอามันลงบ่อปูนอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
คือเอาลงถาวรเลย เพราะไม้ที่อยู่ในเข่งเนี่ยมันพร้อมยกครับ
อ๋อ
สาเหตุทำไมต้องใส่เข่งพร้อมยกคือแบบ
<laughs> คือถ้าถูกใจเอาไปเลย
เงินซื้อเราไม่ได้
ครับ
ทำไม่
<laughs> ถ้าไม่มากพอ <laughs> ครับ
มาก อารมณ์ประมาณนั้น ผมก็เลยปฏิญาณว่า ผมไม่ขายมันแล้วนะ
ครับผม
เขาน่าจะอยากอยู่กับผมแน่ๆเลยนราทรัพย์มาจากนราธิวาสครับ
อ๋อ ครับเริ่มต้น
ผมเลยตั้งชื่อว่านราทรัพย์
มาจับกล้วยด่างอย่างนี้เริ่มยังไงครับ
แล้วเนี่ยผมทำเลิฟเบิร์ดผมทำนกกรงหัวจุกอยู่อารมณ์ประมาณว่าไปเห็นน้องที่แปดริ้วแล้วก็เขาขายหน่อกล้วยหน่อ
ครับ ครับ
4-5 พัน
ครับผม
อารมณ์ก็แบบเฮ้ย อยากมีแบบนี้บ้างเวลานกผัดขนนกไม่ไข่อะไรประมาณนี้ครับ
หารายได้เสริม
ประมาณนั้น
จากงานนกงานเกษตรของเราที่ทำอยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็เลยไปจับกล้วยด่าง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นราคายังไม่ได้เป็นที่นิยมในตลาดมาก
ตอนนั้นราคาหลักพันครับมีหลักหมื่นมันหลักหมื่นบ้างเป็นบางตัวเงี้ยก็พยายาม
หลักพันครับ ครับ
เก็บเท่าที่เก็บได้อย่างเงี้ย
ครับ
เริ่มด้วยเงินก้อนแรกประมาณ60,000เท่าที่เมียรู้
<laughs> อันนี้คือไม่ได้บอกภรรยาด้วย
ที่เมียรู้คือ60,000 คือประมาณเอาตังค์เมียไป60,000แล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
ไปที่ระยองไปสวนพี่นิก
ครับ
แล้วก็จบไปแสนกว่า แต่บอกเมียว่า60,000
<laughs>
ก็กล้วยต้นแรกที่ซื้อเข้าบ้านเลยคือเป็นต้นนี้ครับนี่ต้นนี้
ต้นนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ปักช่อง50ครับ
ปากช่อง50
เป็นกล้วยน้ำว้า
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วกล้วยน้ำว้าจะมีหลายสายพันธุ์มากก็จะมี
ครับ
น้ำว้าค่อม แล้วก็จะมี น้ำว้าท่ายาง
ครับ
น้ำว้าโชควิเชียร
ครับ
น้ำว้าปากช่องมีเยอะมากครับแต่ว่าตัวปากช่อง50เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก
ครับ เพราะอะไรจุดเด่นหรือลักษณะที่เรา
มันเป็นด่างเหลืองครับด่างเหลืองเขียวที่ผมรู้สึกว่า
ถูกใจ อ๋อ
มันสวยครับ
อ๋อนี่ถ้าพูดถึงแบบพวกไม้ด่างนี่จะเป็นแบบมิ้นท์เลยนะ
ใช่มันจะมีมิ้นท์มันจะมีเหลืองมันจะมีขาว
ประมาณ อ่า ครับ
ตัวนี้เป็นด่างเหลืองคือ
อ๋อ
เหลืองสลับเขียวนี่คือตัวกล้วยด่างที่ผมค่อนข้างรักนี่คือจุดกำเนิดเริ่มต้นการทำสวนกล้วยของผม
ครับผม ครับ อ๋อ แล้วเราก็เริ่มขยาย
ใช่ก็คือแบบ เริ่มทำแรกๆเนี่ย ยังไม่ได้เห็นอะไรครับยังไม่กล้าเฉลยเมียเยอะเพราะว่ามันยังไม่เห็นผล
ครับ ลองใช้เวลานิดนึง
แอบซ่อนประมาณ3 เดือนครับ
อ๋อ
3 เดือนพอเริ่มขายได้ต้นแรกๆนี่ก็ต้นละ5,000เมียดีใจมากอุ้ยขายเลยก็ขายให้หมดขายผมขายไป6
ครับ
ต้น 30,000ครับ
ดีใจเลย
ดีใจครับ
ตอนนั้นขายต้นเป็นหน่อ
ไซส์ประมาณ30 เซนครับ
กี่
แรกๆเลยผมเป็นคนเก่ง อารมณ์เก่งเยอะ
อ่า
ผมผ่าเง่าหมดเลย
อ๋อโอเคโอเคครับ
คือซื้อมาแล้วผ่าหมดเลยครับ
ครับผม
เพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันโตช้า
<laughs> ผมเห็นอยู่เห็นบางอันที่มีตายด้วย
เยอะครับ
ครับ
เยอะอารมณ์เก่งครับ
ตอนนั้น
คือคนเก่งก็ผ่า
คือ ชอบทดลองเพราะคุณต้องบอกก่อนนะคุณก๊อฟวตารที่ผมรู้จักกันมานานเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ของเรื่องการตลาดและกล้วยเนี่ยก็คือเล็งเห็นว่าความสวยงามของเขาเนี่ยน่าจะเหมาะกับการสร้างรายได้เสริมของเราได้ในช่วงนั้น
คือผมมองว่ามันง่าย
ครับ
ง่ายมากแล้วเราเองเป็นลูกเกษตร
ครับผม
ผมเก่งอ่ะ
อ่า
ผมก็เลยจับมันผ่ามันเลย
<laughs>
สรุปแล้ว มันได้ผล ไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่
ครับ
แต่ผู้รอดชีวิตเนี่ยมันทำให้ผมขายของได้
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนเมียก็เลย เริ่มโอเคผมขายได้3 ต้น6 ต้น 30,000
ครับผม
เมียก็ดีใจขายหมดเลยก็ขายเลยขายเลย
อ๋อเชียร์ให้ขายได้แล้วอันนั้น
ใช่พอให้หลังประมาณเดือนนะครับขึ้นเป็นต้น 20,000 30,000
โอ้ราคามันเริ่มไปช่วงนั้น
คนเริ่มเข้าเยอะครับ
คนเริ่มมาแล้วเราก็ควานหากัน
ใช่ ใช่
ก็คือในตลาดนี้มีนิยมสีอะไรกันบ้างครับคุณกอล์ฟครับ
เยอะมากในตัวที่เป็นกล้วยพื้นฐานเนี่ย
ครับผม
ด่างเขียวด่างเหลืองอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เกิน30 ชนิด เกินครับ
โอ้ปัจจุบันนี้คือตลาดไป30 ชนิดแต่ว่าตัวที่นางเอกของเราในวันนี้คือนราทรัพย์
ใช่ ใช่
ซึ่งก็มีลูกของเขา
คือแดงใช่เป็นกล้วยแดงอินโดซึ่งคนทั่วๆไปมองว่ามันเป็นกล้วยธรรมดาที่
ด้วย ครับ
ไม่น่าเล่นมันเป็นกล้วยที่ปั่นกระแสแน่ๆเลยเพราะว่า
ครับ
มันเป็นกล้วยแดงธรรมดาทำไมถึงแพงเพราะทั้งที่มันให้ผลผลิตเร็วให้ลูกเยอะ
ครับ
ให้หน่อเยอะทำไมมันแพงคุณปั่นกระแสกันหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับผมอย่างที่บอกว่ามีหลายสายพันธุ์และตัวที่ได้รับกระแสนิยมในตลาดตอนนี้คือเป็นกลุ่มพวกแดงอินโดใช่ไหมครับ
ซึ่ง ใช่ครับเป็นแดงอินโดครับ
แล้วลักษณะความสวยงามของแดงอินโดเป็นยังไงบ้างคุณก๊อฟ
จริงๆผมเองไม่ได้ชอบแดงอินโดเลยตั้งแต่เข้ามาผม
อ๋อจะชอบแนวเขียวเหลือง
ใช่คือต้นแรกที่ผมไปเห็นเนี่ยมันเป็นกล้วยสีแดงธรรมดา
ครับผม
ซึ่งผมหาเสน่ห์มันไม่เจอแล้วก็
ไม่รู้จะสร้างจุดขายหรือยังไงให้เขา
ใช่แล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่าแดงอินโดมันเป็นไม้ที่ให้หน่อค่อนข้างเร็ว
อ๋อ
ผมก็เก่งอีกแล้วครับ
<laughs>
ก็วิเคราะห์กันว่าเฮ้ย ถ้ามันให้ผลผลิตเร็วมันน่าจะล้นตลาดเร็ว
มันอาจจะ อ่าครับ
และอย่างมันทำเนื้อเยื่อได้เราก็แบบ คิดเยอะอีกแล้วครับผมก็
กังวลเลยแบบว่าอยากจะหาสายพันธุ์ใหม่มาทำแต่ก็ไม่รู้จะเอาอย่างไร
ใช่ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเพราะว่า
ครับ
ผมหาจุดขายมันไม่ได้
อ่า
คือผมเวลาจะทำงานอะไรเนี่ยผมต้องหาจุดขายมันให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะสร้าง story มันยังไงเราจะ
อนาคตเขาจะเป็นยังไง
ใช่ต้องหาจุดขายให้ได้คือแบบ
ครับ
เราจะทำ
แต่ถ้าคุณเป็นแดงมาแบบเนี้ย
ผมมองหาอนาคตไม่เจอผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจจนผ่านมาสัก
ครับ
2-3 เดือน
ครับผม
ผมเริ่มเห็นความเปลี่ยนไป ผมเริ่มเห็นคนโชว์กล้วยแดงอินโดที่มันมีลายเยอะขึ้น
อ๋อสวยงามมากขึ้นเริ่มสะดุดตาละ
อารมณ์เรามัน breeder ครับเคยทำกุ้งมาก่อน
<laughs>
เงี้ย
เฮ้ยเห็นมี pattern อะไรขึ้นมา
ใช่เฮ้ยมันมี pattern ไว้ผมก็เลยเฮ้ยเริ่มมอง
อ่า ครับ
จากหลักพันไม่ซื้อ 3,000 ไม่ซื้อ 5,000 ไม่ซื้อจนมา
<laughs>
15,000 เฮ้ยซื้อ 20,000 ดีกว่าซื้อ
โอ้ตลาดมันเริ่มขึ้นมาเร็วมากนะฮะจากช่วงหลักพันถึงหลักหมื่นนี่คุณก๊อฟใช้เวลาที่แบบรอ
ใช่ครับ ขึ้นเพราะว่า
เขาทำราคากันนี่นานไหม
3 เดือนพี่
อ๋อ 3 เดือน
3 เดือน 3 เดือนยืนงงๆเท่ๆไม่ซื้อ
อ่า
เก่งแล้ววิเคราะห์เยอะ
<laughs> ยังไงตัวนี้ไม่น่าจะไปได้
ไม่ซื้อครับ
รอจนหลักพันไม่จับจับตอนหลัก20,000
ใช่ สมาชิกเริ่มขึ้นเริ่มเยอะขึ้นคนเข้ามาเล่นมากขึ้น
ครับ
ผมเริ่มเห็นความสวยของแดงอินโดเริ่ม ศึกษาเจอบ้านที่สวยจริงๆก็ซื้อเริ่มซื้อเริ่มประมูลเสนอราคาทักไปหาคนนั้นคนนี้
อ่า
ส่วนมากก็ไม่ได้เขาไม่ขายจนไปซื้อบ้านบ้านหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่ใช่เว้ยซื้อมาแพงมาก
ครับ อ๋อ
ตาย
โอ้ซื้อมาแพงก็ตายด้วยครับ
ผมก็ท้อเล็กๆแต่แบบไม่ได้ผมก็ซื้ออีกตายอีกซื้ออีกตายอีก
โอ้มันเลี้ยงยากใช่ไหมพูดถึงหรือว่าดูแลยาก
คือไซส์ที่ผมเอามามันเป็นไซส์ที่ดูแลยากด้วยความที่เราคิดว่าเอาต้นเล็กๆมาก็ได้เดี๋ยวเอามันเราเก่งไง
ครับ อ๋อ ครับผม
พี่ปลูกกล้วยมา3 เดือนแล้วมันเก่งไง
ครับผม
อารมณ์ว่ามันน่าจะเลี้ยงรอดแต่สุดท้ายมันก็ตาย
<laughs>
ผมก็เลยมาหาสาเหตุว่ามันตายเพราะอะไรวะ
อืม ครับ
จนมาเข้าใจว่าจริงๆแล้วแดงอินโดนะมันเป็นไม้ที่เปราะบางเมื่อเวลามันเล็กๆ
ครับผม
แต่เมื่อมันสู้แดดได้แบบนี้ อะไรก็ทำอะไรมันไม่ได้ที่เป็นไม้ตัวเดียวที่สู้แดดแล้วมันไม่ไหม้เมื่อมันแข็งแรง
คือเราต้องอนุบาลให้ดีก่อนว่างั้นเถอะคือเลี้ยงดูอนุบาลดูแลให้ดีแล้วคราวเนี้ยเขาจะรอดได้นาน
ใช่ใช่ครับ อย่างกล้วยด่างชนิดอื่นเนี่ย
ครับ
เกือบทุกสายพันธุ์
ครับ
เป็นด่างขาวด่างเหลือง
ครับ
ไม่แดด ในพื้นที่ที่เป็นด่าง
ครับ
แต่แดงอินโดไม่ไหม้แดดเฮ้ยมันมีจุดขายนี่ว่า
ครับ
ผมก็เลยเริ่มลุยต่อครับลุยต่อเริ่มเก็บไม้เก็บเยอะเยอะขึ้นจน ผมเคยคุยกับเพื่อนไว้ว่าเฮ้ยมึงคอยดูกูนะ กูว่าแม่ง ต้องมีกล้วยต้นละล้านกูว่าแม่งต้องมีกล้วยต้นละล้านผมพูดกับเพื่อนแบบนี้ ซึ่ง
สแฟกนัมมอส มอสนำเข้าจากออสเตรเลีย ดูดซับน้ำได้ดี กักเก็บความชื้นดี นำมาแช่น้ำใช้ปลูกพืชทุกชนิดที่ต้องการความชื้น ต้นกล้าไม้ทุกประเภท กล้วยไม้ 1 กิโลกรัม 950 บาท เปิดจำหน่ายเร็วๆนี้ หรือติดต่อ 064-949-6556 ช่อง YouTube และร้านอดัมตีสิบใน Lazada จ้า สนับสนุนโดยเพจเรื่องเล่าชาวสยาม
ผมเคยเห็นนกตัวละล้านเคยเห็นกุ้งตัวละล้านผมว่าเฮ้ยผมผ่านมาหมดแล้วมันต้องมีแบบนี้
ครับ อ่า
อารมณ์ผมก็คือได้ ไม้มาหนึ่งตัว
ครับ
จากบ้านน้องคนหนึ่งผมก็เอามาเสนอราคา มันได้550,000เฮ้ยผมเฮ้ยใจแม่งขึ้น
เริ่มมีความหวังแล้ว
ใจมันขึ้นเฮ้ยมันแพง
ครับ
แต่ผมไม่ขายแม่งโรคจิต ไม่ขายเพราะว่าหนึ่งผมแค่อยากจะรู้ว่าราคาธรรมชาติมันไปได้แค่ไหนโดยไม่ปั่นราคาผมก็เลยไม่ขายครับ
<laughs> ครับผม อ่า
แล้วก็เริ่มเก็บไม้ขึ้นจน มาเจอต้นหนึ่งที่มันสวยมาก
ครับ
ก็คือนราทรัพย์ที่ผมบอกว่า
นางเอกของเราวันนี้แหละ
ใช่
แดงอินโดเนี่ยเขามีเสน่ห์หรือลายที่แตกต่างหรือ pattern ต่างยังไงบ้างครับ
แดงอินโดเนี่ยความสวยมันจะอยู่ตรงที่เป็นพื้นแดงแล้วมีแต้มเขียวขึ้นมา
ครับ
ทั่วๆไปเขาจะเรียกกันพายุฝนก็คือแบบ
อ่า
มีเส้นๆมีจุดๆสีเขียวๆเพิ่มขึ้นมา
อ่า
ก็ ยิ่งด่างเยอะยิ่งสวยเยอะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีเรียกว่า half half ก็คือครึ่งครึ่ง
ครับ ครับผมถามแทนป๋าตู้นิดนึง
ครับผม ครับ
ป๋าตู้มีโอกาสวนกลับมาซื้ออีกรอบได้ไหมครับเนี่ย ราคานี้1.5 ล้าน
คือผมปฏิญาณไปแล้วว่าผมจะเอามันไว้ที่นี่นั่นหมายความว่า ถ้าป่าตู้อยากได้ผมจะให้เป็นลูกมันแทนแต่ว่าจะทำงานสำเร็จไปให้แกแบบแกไม่ต้องไปทำอะไรแล้วไปรดน้ำอย่างเดียว
อ๋อ ไปดูแลอย่างเดียวเหมือนอย่างที่บอกไว้2 เดือนป๋าตู้มารับไป
ก็คือจะถ้าอยากได้จริงๆ ในสายเลือดของนราทรัพย์เงี้ยในพันธุกรรมเงี้ยผมก็จะคัดต้นสวยๆไปให้แกอะไรเงี้ยทำใหม่ฟอร์มใหม่ตั้งราคาใหม่
ครับ อ๋อ แต่หน่อเนี่ยเห็นบอกว่ามีแบ่งออกไปบ้างแล้ว
คือหน่อเนี่ย
หน่อลูกเขาเนี่ย
ผมแบ่งไปแล้วจริงๆอ่ะแบ่งไปแล้ว2ต้น
ครับ
ต้นละ350,000
ลูกเขานี่ต้นละ350,000นะครับ
ใช่ครับแต่นั้นเป็นราคาเก่าซึ่งอีกหน่อหนึ่งเนี่ยถูกจองสัญญาใจไว้ต้องให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง
เนี่ยนะครับ แต่ ครับ
จริงๆหน่อหมดแล้ว3หน่อเนี้ย
คือไม่แบ่งใครแล้ว
ไม่ได้แบ่งใครแล้ว
คือจะได้นราทรัพย์มาเนี่ย700,000เลย
700,000แล้วก็ ฝ่ากระแสดราม่ามาค่อนข้างเยอะว่าเฮ้ยทำไมต้องซื้อแพงขนาดนี้ทั้งๆที่แบบกล้วยแบบนี้มันมีเยอะแยะไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แล้วเราคิดว่าไงวันนั้น
จนมา ถามว่ายังไงคือผมมั่นใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่ผมจ่ายเนี่ยมันต้องคุ้มกับเงิน700,000
ครับผม
ผมพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่ากล้วยตัวนี้มันไม่ได้มีแค่ลายอย่างเดียวนะมันมีทรง
ครับ
มันมีความสมบูรณ์ทางองค์ประกอบหลายๆอย่างว่าเฮ้ยมันควรจะต้องเป็นราคา700,000ผมถึงซื้อมา
คือความสวยงามของกล้วยไม่ใช่ใบแปลก สีแปลกอย่างเดียวมีลักษณะลำต้น
ใช่ครับ
ลายของลำต้น
ใช่
มีความหนาความอวบ
ใช่ครับ
ความสง่างามการแผ่กิ่งก็ต้องมีความ balance อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ถูก ซึ่งไม้ฟอร์มเนี้ย
ครับ
ค่อนข้างจะหายากครับใบใหญ่ก้านใหญ่ลายชัด
อ๋อ ครับผม
หายากพอควรเพราะว่า มันเป็นไม้ที่ใครหลาย ๆ คนไม่กล้าเลี้ยงแบบผม
เพราะบางคนไม่เข้ามาเนี่ยเห็นบอกว่าราคาแบบเนี้ยปั่นแน่นอน
มันเป็นเรื่องปกติครับที่คนภายนอกจะมองว่าเฮ้ยมันแพงปั่นแน่ๆเลย
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกว่าไอการปั่นของผมเนี่ยมันคือความอยากได้
ครับ
ถ้าผมไม่สู้ราคาเจ้าของก็ไม่ขาย
คือเราเป็นทั้งเกษตรกรแล้วก็เป็นนักสะสมด้วยแล้วก็เป็นนักพัฒนาด้วย
ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งถ้าเป็นแดงอินโดมันเป็นตัว top top
ครับ
ถ้าพูดถึงแดงอินโดนะครับมันเป็นตัว top top ที่เราควรจะมีสักต้นหนึ่งในการต่อยอดเพราะว่า
ครับ ครับ
มันเป็นลายที่ค่อนข้างใครเห็นก็ชอบ
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องว่ามันถูกหรือแพงคือแค่เห็นหน้าตาแล้วทรงมันก็เฮ้ยรักแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
ครับกลับมาที่ต้นนี้คือต้นแรกที่ทำให้เราหลงเสน่ห์ของไม้แดงอินโดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นกล้วยต้นแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย แดงอินโดมันน่าค้นหา
ครับผม
ก็คือต้นเนี้ยมันมีลายเป็นเอกลักษณ์แล้วผมก็ เคยติดต่อซื้อเจ้าของไปครั้งหนึ่ง
ครับผม
ไม่ขายติดคิวจองเยอะมาก
ตอนนั้นเขาขายเท่าไหร่
ตอนนั้นหลักหมื่นครับ
หลักหมื่นอ่ะ
แล้วผมก็ซื้อแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะว่า มันเป็นตัวที่เขาเองเก็บไว้ตั้งแม่
<laughs> อ๋อมันคือสายหลักของบ้านอ่ะ
คือ ใช่แล้วผมก็อารมณ์ประมาณชักแม่น้ำทั้งแปดนะครับ
ห้าไม่พอ
เพื่อที่ว่าอยากจะได้ต้นนี้มาก็
ครับผม
คุยกับน้องเขาว่า อยากได้ต้นนี้นะ
ครับ
เพื่อที่ว่าจะเอามาต่อยอด
ครับ
ผมเห็นว่ามันลักษณะพิเศษ
ครับ
แล้วผมก็ คิดว่าทำยังไงให้คนจดจำ
ครับ
ก็เลยว่าเฮ้ยลายมันแปลกนะแล้วเห็นบ้านน้องบ้านเนี้ย ค่อนข้าง เห็นชัดๆคือบ้านน้องเขา
เห็นชัดเจนเลยคือลายนี่เป็น
ใช่คือแบบ
คือมองที่ไหนไปอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ยรู้เลยว่าลายจากบ้านน้องเขา
ก็รู้เลย ใช่ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าลายแพน
ลายแพนอ้าวทำไมชื่อลายแพน
เจ้าของชื่อแพนครับ
โอ้นี่คุณก๊อฟนี่ง่ายนะเล่นง่าย
ง่ายครับ
<laughs> ลายของลายแพน
คือผมให้เกียรติน้องละกันในการตั้งชื่อลายว่าเป็นลายแพน
โอ้โหเท่มากเลยถ้าผมเลี้ยงนกหงส์หยกแล้วมีคนตั้งชื่อลายอดัมนะ
ผมจะขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวลายแพนมีลักษณะเด่นยังไงครับคุณก๊อฟ
ตัวนี้ลายแพน ด้วยลักษณะ พื้นที่สีเขียวที่มันกระจายอยู่บนใบเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้าง smooth และเป็นดวงที่แบบเอาเป็นว่าเห็นปั๊บรู้เลยว่าเนี่ยมาจากบ้านแพน
เห็นชัด
ใช่
ครับผม
ต้นด่างจัดก้านด่างจัด
ครับ
ใบเนี่ยด่างจัดทุกใบ
ครับ นี่
มันเป็นที่มาที่ไปว่าเฮ้ย กล้วยแดงอินโดมันน่าสนใจนะ
ครับ
ก็เลยเริ่มต้นจากต้นนี้
ครับผม
ผมมีความมั่นใจว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของกล้วยแดงอินโดอ่ะยิ่งแม่สวยมีโอกาสใจลูกสวยเกิน 80% ถามว่าเฮ้ยก๊อฟมันจะไปต่อได้มากน้อยเพียงใดผมเองยังซื้อไม่หยุดแล้วก็เอง
ครับ
ยังลงทุนอยู่จะเห็นว่าจะมีรองปูนที่ผมซื้อเข้ามาใหม่นะ40รองปูน
ครับ
ยังมีเข่งเข้ามาอีก50เข่ง
ครับ
นั่นหมายความว่าผมเองก็ต้องขยายของตัวเองเพิ่มซื้อเข้าเพิ่ม เอาตอนนี้เอาเป็นว่ายอดขายกับยอดซื้อไล่เลี่ยกัน
ครับผม
ซื้อไม่ได้หยุดครับ
ซึ่งในนี้มีไม่ต่ำกว่า30สายพันธุ์
เกิน30ครับที่ผมสะสมไว้
ครับผม แล้วก็มีความพิเศษในการที่ดูแลตั้งแต่ต้นน้อยๆจนส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยคือแข็งแรงสมบูรณ์และสามารถดูแลง่าย
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
จากฟาร์มคุณก๊อฟอวตารนะครับ
ใช่ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เข้ามาเริ่มต้น เลี้ยงกล้วยด่างบ้างครับ
โอเคสำหรับข้อมูลเบื้องต้นในการเลี้ยงกล้วยด่างเนี่ยของมือใหม่เนี่ยคือหนึ่งถ้าเราไม่มีพื้นฐานเกษตรเลยเนี่ย
ครับผม
อยากจะให้ซื้องานที่เป็นงานสำเร็จ เช่น งานชำรากแล้วเดินดี หรืองานที่เป็นไม้เข่ง
ครับ
หรืองานที่แบบคุณไม่ต้องมาทำอะไรแล้วอะรดน้ำอย่างเดียว
ครับ
แต่ถ้าเรามีความเก่งอยู่แล้ว ก็เลือก อันที่มันค่อนข้างแข็งแรงนิดนึง อย่าเอาประเภทขุดสดเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ชำนาญมากพอ
ครับ บางทีเขาเห็นว่าราคาอาจจะถูกกว่าแล้วไปซื้อมาบางทีเป็นการลงทุนที่ศูนย์เปล่าเพราะว่าดูแลไม่ดี
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ถ้าเราเคยชำมาแล้ว
ครับ
เราคิดว่าชำได้ลองดู
ครับ
มันไม่ง่ายเหมือนกล้วยเขียว
ครับ
ใช่ครับ นี่คือเสน่ห์ว่าทำไมกล้วยด่างถึงมีราคาสูง เพราะมันไม่ได้ทำง่ายครับ
ครับ
มันมีการตาย ผมถามว่าปัจจุบันนี้ชำตายไหม
ครับ
ตาย <laughs> ตาย
<laughs> ยังมีอยู่
ตายครับ
ครับ
มีตัวแปรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้มันผิดพลาด ผมถึงพยายามขายงานที่มัน สำเร็จออกไปให้ลูกค้าเลย
ครับผม
คือปิดประตูตายว่าคุณจะไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องไม้จะเน่า คือแบบจ่ายแพงนิดนึง
ครับ
แต่คุณเอางานสำเร็จไปเลย
ไม่ต้องแบบสูญเสียที่หลังแล้วมาเสียดายว่าโอ้น่าจะจ่ายเพิ่มอีกสักหมื่นสองหมื่นได้ต้นจากคุณก๊อปอวตารแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ประมาณนี้
นะครับก็ของคุณก๊อฟนี่ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับเบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์เดิมนะครับ ที่เคยให้ไว้ก็คือ 084 นะครับ
ครับ
752 5074 ครับ เบอร์เดิมครับ
ครับแล้วเข้าในเฟซชื่อว่า
ฟาร์มอวตารครับ แล้วก็มีธนกรเพ็งนเรน2เฟส
มี2เฟซแล้วในกลุ่ม
ในกลุ่มก็เป็นกลุ่มคนรักกล้วยด่างครับ
คนรักกล้วยด่างซึ่งตอนนี้สมาชิกเราเท่าไหร่ละเอ่ยเร็วมากขึ้นมาเร็วมากเลย
เกือบ 130,000แล้วครับ ใช่ครับ
ถามนิดนึงพอคนเลี้ยงกันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะมีกิจกรรมประกวดต้นกล้วยด่างสวยงามไหม
ตัวนี้จริง ๆ แล้วอ่ะมีการพูดคุยกัน หลายครั้งมากบอกว่าถ้าเราจะทำได้จริงๆคือเราต้องมีไม้ที่ค่อนข้างสวยจริง
ครับ
ๆ แล้วเยอะจริง ๆ มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ผมพยายามจะกระจายฐานพีระมิดให้มันกว้างๆ
ครับ
พยายามจะให้ทุกคนจับต้องไม้ได้เยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วใช้เวลาพักหนึ่งสนามประกวดผมว่ามีแน่นอนครับ
ครับถ้ามีสนามประกวดนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมอดัมตีสิบไปร่วมงานด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับฟาร์มกล้วยด่างสวยงามที่จังหวัดราชบุรีคุณก๊อฟอวตารครับขอบคุณครับคุณก๊อฟสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ยังไม่จบยังไม่จบยังมีนางเอกอีกนางในคลิปหน้าครับ